อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ ที่พวกเราทุกคนได้มาพร้อมใจกัน ที่จะนั่งสงบจิตสงบใจ ฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวัน ในเวลาเช้าของทุกๆวัน สำหรับในเช้าวันนี้ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พระองค์ทรงตรัสว่า ลูกเอ๋ย เรากำลังทำสิ่งต่างๆแทนเจ้า จงนำทุกๆความกังวลและความฝันของเจ้ามามอบให้แก่เรา จงทูลเราทุกสิ่ง และให้ความสว่างของเราทอแสงอยู่เหนือความหวังและการ แผนการของเจ้า จงใช้เวลาอยู่กับเรา เพื่อให้ความสว่างของเราส่องอยู่เหนือความฝันของเจ้า และค่อยๆเปลี่ยนความฝันนั้นให้กลายเป็นความจริง นี่คือวิธีที่เจ้าสามารถร่วมงานกับเราได้ เราพระเจ้าผู้สร้างจักรวาลนี้ ยอมถ่อมตัวลงมาเพื่อร่วมงานกับเจ้า ลูกเอ๋ย หากเจ้าต้องการที่จะร่วมมือกับเรา เจ้าต้องยอมรับ จังหวะเวลาของเรา เราไม่ใช่พระที่รีบเร่ง แม้แต่อับราฮัมและซารา ยังต้องรออยู่หลายปีกว่า คำสัญญาของเราจะสำเร็จ ผ่านทางลูกชาย และการรอคอยอันยาวนานนั้นทำให้เกิดความยินดี อย่างมากยิ่ง ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น เอเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำสดุดีบทที่ สามสิบหก ข้อเก้า เพราะน้ำพุแห่งชีวิตอยู่กับพระองค์ เราเห็นความสว่างโดยความสว่างของพระองค์ ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ด พระยาเวห์ทรงทำแก่ซารา ตามที่พระองค์ตรัสไว้ และพระยาเวห์ทรงทำแก่ซารา ดังที่พระองค์ได้ปฏิญาณไว้ ซาราก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งให้อับราฮัม เมื่อท่านชราตามเวลาซึ่งพระเจ้าได้ตรัสกับท่านอับราฮัมตั้งชื่อบุตรชายที่เกิดมาผู้ซึ่งซารา คลอดให้ท่านนั้นว่า อิสอัคแล้วอับราฮัมทำพิธีเข้าสุนัตให้แก่อิสอัค บุตรชายของท่านเมื่อมีอายุแปดวันดังที่พระเจ้าทรงบัญชาแก่ท่านอับราฮัมมีอายุร้อยปีเมื่ออิสอัคบุตรชายเกิดแก่นางซารา กล่าวว่า พระเจ้าทรงทำให้ฉันหัวเราะทุกคนที่ฟัง จะพลอยหัวเราะด้วยนางกล่าวอีกว่าใครจะพูดกับอับราฮัมได้ว่าซาราจะให้ลูกกินนมแต่ฉันก็ได้คลอดบุตรชายคนหนึ่งให้ท่านเมื่อท่านชรามากแล้ว ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อ หนึ่งความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น เอเมน ข้าพระองค์ถ่อมตัวลงต่อพระพักตร์พระเจ้าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ใดเล่าจะยืนหยัดอยู่ได้หากพระองค์ทรงบันทึกบาปทั้งหลายไว้ตะวันออกไกลจากตะวันตกเพียงใดพระองค์ก็ทรงยกเอาการล่วงละเมิดของเราออกไปไกลเพียงนั้นข้าพระองค์ถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า พระองค์จะทรงยกข้าพระองค์ขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควรขอทรงชำระข้าพระองค์ด้วยกิ่งสุหบ สุศพ เพื่อข้าพระองค์จะสะอาดขอทรงล้างข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะขาวยิ่งกว่าหิมะข้าแต่พระเจ้าขอทรงสร้างจิตใจที่บริสุทธิ์ในข้าพระองค์และขอทรงฟื้นจิตวิญญาณอันมั่นคงขึ้นใหม่ภายในพระองค์เครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงรับคือจิตวิญญาณที่ชอกช้ำแต่ ข้าแต่พระเจ้าใน ใจที่ชอกช้ำและสำนึกผิดนั้นพระองค์จะไม่ทรงดูหมิ่นขอทรงยับยั้งข้าพระองค์ไม่ให้ทำบาปโดยตั้งใจ อย่าให้บาปเหล่านั้นครอบงำข้าพระองค์แล้วข้าพระองค์จะไร้ตำหนิพ้นจากการล่วงละเมิดอันใหญ่หลวง ขอทรงตรวจ ตราดูเถิดข้าแต่พระเจ้า และทรงทราบจิตใจของข้าพระองค์ขอทรงตรวจสอบและประจักษ์แจ้งความคิดกระวนกระวายของข้าพระองค์โปรดดูว่ามีสิ่งใดบ้างในตัวของข้าพระองค์ซึ่งไม่เป็นที่พอพระทัยและขอทรงนำข้าพระองค์ไปตามวิถีนิรันดร์อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาตักเตือนสั่งสอนลูกทุกๆวันและคอยเอ่อ บอกเราอยู่เสมอว่าพระองค์อยู่กับเราสิ่งใดที่เรากำลังจะทำสิ่งนั้นจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ขอให้พวกเราอย่าได้กังวลและในความฝันก็ขอให้มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ ต่อพระองค์ที่พระองค์จะทรงนำพา ไปในทางที่ชอบธรรมที่จะ ไม่ทอดทิ้งพวกเราทุกคนพระองค์จะทรงเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นจริงนี่คือวิธีที่พวกเราสามารถร่วมงานกับพระองค์ได้พระเจ้าผู้เป็นผู้สร้างจักรวาลย่อม ทำตัว และทำงานใหญ่ๆได้สำเร็จขอให้พวกเรา ทุกคนที่จะทรงเชื่อมั่นในพระองค์และคอยรอวันอันยาวนานที่บางสิ่งบางอย่างที่พระองค์ยังไม่ ให้เราตามที่เราขอ ขอให้พวกเราทุกคนรอคอยพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ลูกทุกคนจะรอคอยสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกตั้งใจบางอย่างที่ยังไม่สำเร็จพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยลูกๆทุกคนพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ได้โปรดเมตตาสถิตอยู่กับลูกทุกคนอวยพระพรให้ลูกทุกคนพ้นจากทุกข์มีความสุขมีกินมีใช้ไม่อดอยากประสบความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินปัญหาต่างๆขอให้หมดไปพระบิดาเจ้าข้าสำหรับใน ท้ายเทศกาลนี้ในวันคริสต์มาสและปีใหม่พระองค์เจ้าข้าสิ่งร้ายๆทั้งหลายที่ลูกทุกคนเผชิญอยู่ขอให้หมดไปภายใน ปีนี้ที่ปี ที่คริสต์มาสใหม่และปีใหม่ใหม่นี้ที่จะมีแต่สิ่งดีๆให้กับลูกๆทุกคนลูกๆทุกคนเชื่อและไว้วางใจว่าพระองค์จะประทานของรางวัลและทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกๆทุกคนต้องการ ใน ปีใหม่นี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณและจะเดินตามทางของพระองค์รอคอยวันที่พระองค์จะกลับมาลูกๆทุกคนขอฝากชีวิตไปกับพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ